สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Yoga By BUD นะคะ วันนี้นะคะบุตรจะมาแชร์ท่าบริหารนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ เนื่องจากว่าบุตรไปปรับโครงสร้างร่างกายหลังคลอดมานะคะ หลังจากไปตรวจที่ ARIYAWellnessCenter ค่ะ เราได้พบว่าร่างกายบุตรค่อนข้างเบี้ยวนะคะ แล้วก็ถ้าปล่อยไว้เนี่ยอาจจะมีอาการผิดปกติ อาจจะปวดเมื่อย แล้วก็ทำให้ส่งผลบางทีอาจจะเป็นอาการเจ็บป่วยออกมาก็ได้ อย่างเช่นตัวประสบการณ์บุตรเองคือบุตรมีเสมหะค่ะ หลังคลอดนะคะ เราปรากฏว่าพอไปปรับโครงสร้างเพียง2ครั้งอะค่ะ เสมหะหายนะคะ แล้วก็จะมีอาการนิ้วเหมือนคล้ายๆนิ้วล็อกมั้งคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นที่นิ้วค่ะ คือมันเส้นเนี่ยมันต่อไปถึงนี่เลย ปรากฏว่าเป็นเพราะว่าบุตรไหลงุ้มลงมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ จากการอุ้มลูกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้ท่าออกกำลังกายมาจากนักกายภาพบำบัด ก็เลยอยากจะมาแชร์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ จะได้แบบบรรเทาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลาเนี่ย บุตรอยากให้ไปตรวจเช็คร่างกายดูนะคะ ที่ ARIYAWellnessCenter นะคะ สามารถใช้โค้ด Yoga By BUD นะคะ จองไปแล้วก็ไปตรวจเช็คร่างกายได้ฟรี เราจะได้รู้ว่าเราต้องปรับอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวก็มาแชร์ก่อนเลย อันนี้บุตรก็ซื้อจาก ARIYAWellnessCenter เช่นกันนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งทางไลน์ก็ได้นะคะ ท่าแรกเลยนะคะ ก็คือจับยางนะคะ ให้กว้างกว่าไหล่นะคะ จากนั้นนะคะ ใจเข้าเรายกขึ้นนะคะ แล้วนำไปด้านหลัง แล้วก็ลงมาค่ะ จากนั้นดึงออกจากกันนะคะ ค้างไว้ 10 วินาทีค่ะ หายใจเข้าออกไม่กั้นลมหายใจ แล้วก็หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลงมาค่ะ แล้วก็ค้างไว้ 5-10 วินาทีนะคะ เราจะทำซ้ำอย่างนี้ 10 ครั้ง ก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและกล้ามเนื้อของด้านหลังนะคะ ซึ่งท่านี้จะเชื่อมโยงกับการที่บุดนิ้วล็อกนะคะนักกายภาพ เช็คแล้วอะค่ะ ก็คือปรากฏว่าเวลาบุตรทำท่าเฉยๆอย่างนี้ บุตรปวดนิ้วใช่ไหมคะ แต่พอบุตรทำอย่างนี้ปุ๊บ ไม่ปวดนะคะ เขาก็เลย confirm ว่าเป็นเพราะสาเหตุนี้นะคะ ดังนั้นท่านี้เนี่ยก็จะช่วยได้ให้เราฝึกอย่างสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญคือเราต้องค้างไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาค้างเนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อด้านหลังของเรา ค่ะ ทีนี้ท่าต่อไปนะคะ เราสามารถนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะคะ หรือว่านั่งที่พื้นก็ได้ แล้วก็จับเชือกจับสตรัปไว้นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงแขนให้ตึงให้สุดเลยนะคะ แล้วยกขึ้นสูง หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็เอาไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ค้างไว้ 10 วินาทีเหมือนกันค่ะ ทำซ้ำนะคะ ข้างละ 10 ครั้ง พอสมมติว่าครบ10วินาทีแล้วก็กลับมาแบบนี้นะคะเราก็ทำซ้ำ นะคะทำทั้งสองข้างเลยนะคะก็เป็นสองท่านะคะมาฝากให้เพื่อนๆไปฝึกกันนะคะขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะคุณแม่ทุกคนก็สู้ๆนะคะเราเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะแล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะบุตรฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe Yoga By BUD เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย